ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องสู้คู่สุคนนะครับผม เอาที่นี่มา สรุปนะครับสรุปก่อนหวยลาวออกนะครับ อ่ะมื้อนี้ได้แปดอาจารย์ดังนะครับ สรุปก่อนหวยลาวออกนะครับผม ของวันศุกร์นะครับของวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่หนึ่งกันเด้อพี่น้องวันศุกร์ที่หนึ่ง กันยายนนะครับผม กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกกันนะครับ อ่ะสรุปนะครับสรุป สรุปก่อน อ่ะก่อนหวยลาวออกนะครับ ก่อนหวยลาวออก นะครับผม สรุปก่อนหวยลาวออกนะครับ งวดนี้ แปดสำนักนะครับแปดอาจารย์ดังนะครับแปดอ่าแค่แปดก็พอนะครับพี่น้องเนาะ แปดอาจารย์ดังนะครับ อาจารย์ลัง อาจารย์อ่ะย่อยักษ์สตัวพี่น้อง เอฟ ซี กันลั่นนะครับ ดังนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับแปดอาจารย์ดังเด้อ นะครับงวดนี้ตามได้แปดอาจารย์เท่านั้นนะครับผมเพราะว่าเวลามัน กระชั้นชิดกันพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าทั้งหวยรัฐบาลไทย ทั้งหวยลาว วุ่นกันไปเบิดพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> เอาครับผม มาเบิ่งอาจารย์ท่านแรกนะครับอาจารย์ท่านแรกนะครับ อย่าไปจักหน่อยหนึงเดี๋ยว เอฟ ซี จะบ่เห็นกันเอาสำนักแรกนะครับสำนักแรก นะครับผม อ่ะลาวพัฒนาวันที่หนึ่งของหนุ่มสวนยางนะครับ หนุ่มสวนยางวิ่งรูดบนล่างศูนย์กับห้าเด่นที่ศูนย์ จับคู่กับศูนย์แปด ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า ห้าแปด ห้าห้า ห้าเก้า เน้นที่ศูนย์ห้ากับศูนย์เก้านะครับ เอาต่อไปนะครับผม ของบ่าวแหลมนะครับบ่าวแหลม บ่าวแหลมให้วิ่งรูดบนล่างหกกับเจ็ด เด่นที่หกนะครับจับคู่หกสอง หกสามหกสี่เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ บ่าวแหลมเด่นที่เจ็ดเน้นที่เจ็ดสี่เม็ดเดียวนะครับผม ต่อไปท่านที่สาม พอแหล่คนนอนหน้านะครับผม เอาวิ่งรูดบนล่างห้ากับศูนย์เด่นที่ห้านะครับจับคู่ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า เน้นที่ห้าเจ็ดกับห้าเก้านะครับ ต่อไปนะครับผม ชั้นที่สี่ ปูศูนย์เจ็ดนะครับงวดที่แล้วแตกทั้งบนทั้งล่างนะครับงวดนี้ให้วิ่งบน ศูนย์จับคู่กับเก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าหก ศูนย์ห้า ศูนย์หก ห้าหกนะครับคือบนหกคู่ ส่วนล่าง ให้วิ่งสาม จับคู่หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ สองสาม สองสี่ สามสี่ นะครับไม่มีตัวเน้นบนหกคู่ล่างหกคู่นะครับ เอาต่อไปนะครับผม สำนัก ที่ห้านะครับของปูอ่าของเซียนนาดี <laughs> เซียนนาดี วิ่งรูดบนล่างเจ็ดกับสองเด่นที่เจ็ดนะครับเด่นที่เจ็ด จับคู่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สองห้าสองหกสองเจ็ดกันนะครับ เน้นที่สองห้ากับสองหกนะครับเด่นที่เจ็ดแต่ไปเน้นสองห้ากับสองหกนะครับอ่ะ เน้นตัวร่องกันต่อไปนะครับผมปูโคราชนะครับ ปูโคราชให้วิ่งบนสาม นะครับวิ่งบนสามเด้อ จับคู่หกเจ็ดหกสองหกสาม เจ็ดสองเจ็ดสาม สองสาม อ่ะส่วน เลขล่าง ให้วิ่งเจ็ดตัวเดียวเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ แปดเก้าแปดศูนย์เก้าศูนย์นะครับ เน้นนะครับบ่มีตัวเน้นนะครับบนหกคู่ล่างหกคู่นะครับ อ่ะต่อไปครับผมของปู่ขุน นะครับปู่ขุนเด้อ ปู่ขุนให้วิ่งรูดบนล่างสามกับศูนย์นะครับเด่นสามเด่นศูนย์ เลขติดของปู่ก็มีศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าแปดเก้า ทั้งหมดจะมีอยู่เจ็ดตัว อ่ะจับคู่กับศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์แปด สามศูนย์สามสี่ สามเก้านะครับ เลขสองตัวปูวงกลมให้ที่สามศูนย์สามสี่สามเก้า นะครับตัวเลขสามตัวก็มีหกสามศูนย์ เก้าศูนย์สามนะครับ อ่ะสุดท้ายอาจารย์ท่านที่แปดนะครับ พ่อแต้มตำเล่า วิ่งรูดบนล่างสองกับสามเด่นที่สอง นะครับเด่นที่สอง เลขหลักสิบก็มีห้าหกเจ็ดหลักหน่วยก็มีสองสามสี่ จับประกบคู่ก็ได้เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ หกสองหกสามหกสี่ ห้าสองห้าสามห้าสี่นะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ตัวเน้นของพ่อแต้มนะครับเน้นของพ่อแต้ม อ่ะเจ็ดสองเจ็ดสามหกสองหกสามนะครับ ระวังเลขไทยนี่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี หาสองกับหาสามนี่ครับเลขรัฐบาลไทยกันนะครับ เอาทั้งเบิดจะมีอยู่แปดอาจารย์นะครับ อาจารย์ท่านแรกหนึ่งพ่อแต้ม สองปู่ขุน สามปู่โคราช สี่เซียนนาดี ห้าปู่ศูนย์เจ็ด หกพ่อแหล่ เจ็ดบ่าวแหลม แปดหนุ่มสวนยางอ่ะแปดอาจารย์ดัง มาเบิ่งกันพี่น้อง เอฟ ซี เลขวิ่งมาแรงชนที่ตัวไหนของวันศุกร์ที่หนึ่งนี่ครับเลขวิ่งที่ชนกัน อ่ะเลขวิ่ง เลขวิ่ง ชนมาแรงนะครับพี่น้อง อ่ะมาแรง มาแรงเด้อพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะบนล่างนะครับพี่น้อง บนล่างนะครับ บนล่างเด้อมาครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เลขวิ่งชนกันมาแรงบนล่างจวดนะครับ อ่ะมาเบิ่งกันนะครับผม มาอันดับหนึ่งนะครับมาอันดับหนึ่งคือศูนย์นะครับ อันดับสองคือสาม นะครับ อันดับที่สามก็คือเจ็ด นะครับ อันดับที่สี่ก็คือห้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอา นะครับ มาเอาให้สี่ตัวพ่อนะพี่น้อง เอฟ ซี อ่าสำหรับสายวิ่งกระหลายตัวใดก็จะบ่คุ้มกันนะพี่น้องนะ จะคุ้มบ่คุ้มให้พี่น้องจับเอาตัวเดียวนะครับเอามาเบิ่งกันครับเด่นสุดๆกันนะครับ เด่นสุดๆกัน แปดอาจารย์ชนกันที่สี่ อ่าอาจารย์นี่ก็สี่ อาจารย์ส่วนนี้ ก็สามอาจารย์ส่วนนี้ก็สองอาจารย์กันนะครับ นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี สี่เปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์และสองเปอร์เซ็นต์ สองแต้มกันนะครับพี่น้อง เอาเด่นสุดๆนะครับให้พี่น้องเอาไป วิ่งรูดกันได้นะครับเด่นนะครับเอาเด่นตัวใหญ่ๆจักหน่อย เด่นสุดๆคือศูนย์กับสามนะครับศูนย์กับสามเด้อ อ่ะส่วนตัวรอง รองสอนชี้ลงมารองนะครับ ตัวรอง เอฟ ซี ชอบตัวรองก็เอาตัวรองชอบตัวเด่นก็เอาตัวเด่นนะครับงวดนี้ มาแรงที่สุดนะครับ แรงที่สุดคือศูนย์ กับสาม นะครับศูนย์กับสามเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะฉะนั้นแล้วก็แคปหน้าจอกันเอาไว้ อ่ะสรุปก่อนหวยลาวออกเลขวิ่งชนมาแรงแปดสำนักดัง มาอันดับหนึ่งเด่นที่สุดของมือนี้นะครับลาวพัฒนากันศูนย์กับสาม จัดเลยพี่น้อง เอฟ ซี รูดสำหรับสายวิ่งสายรูดไม่ควรพลาด ขอให้เฮงรวยๆนะครับ